สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ วันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกๆมาแนะนำทุกคนนะครับสำหรับใครที่เติมเกมคุกกี้รันนะครับแต่อยากเติมให้ประหยัดมากกว่านี้อีกนะครับขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายหลายแพ็กเกจนะครับใครสนใจแพ็กเกจไหนก็สามารถทักไปสอบถามกันได้เลยนะครับจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ description นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจุ๊บ โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม CookieRunOvenbreak กันเหมือนเดิมนะครับ อยู่กันในช่อง 1 GTC เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาเล่น คุกกี้ชาเลนจ์นะครับ ดอกกระหล่ำนะครับไม่ใช่ดอกกระหล่ำกระหล่ำดอกนะครับ โหมดยากนะครับ เพราะว่าหลายคนขอมานะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ทั้งง่ายและก็ยากแบบพอผ่านนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตดูโฆษณารับเพชรก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอโทษทีนะครับพอดีเมื่อกี้ดูโฆษณาเสียดายเพชร300นะครับ เยอะนะ300นะครับมาเดี๋ยวเรามาเล่นคุกกี้ชาเลนจ์นะครับ ระดับยากกันนะครับ ระดับยากระดับยากนะครับ ย้ำว่าระดับยากเนาะก็นี่เลยนะครับ กดไปที่โหมดยากแล้วนะครับ ก็นี่เลยจะใช้นะครับ สัตว์เลี้ยงเวล9นะครับ คุกกี้เวล12นะครับ candy เวล5เราทำไปแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็น ไข่นะครับ7ลายแทงแล้วก็รองเท้ากระโดด ซึ่งอันนี้เราต้องใช้รองเท้ากระโดดนะเพราะว่ามันจำเป็นมาก ผมได้ทำคลิปแบบเล่นคุกกี้ชาเลนจ์ง่ายไปแล้วนะครับ ก็คือแบบโอ้รองเท้ากระโดดเนี่ยจำเป็นมากเลย เพราะว่าแบบมันมีเยลลี่ตรงหลายจุดนะที่แบบเราพลาดไปเสียดายคะแนนไปเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวขอก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาทำนะครับ ก็คือเราต้องใช้สัตว์เลี้ยงเวล9เลยนะครับมาเดี๋ยวขอไปสุ่มก่อนนะครับมาเดี๋ยวไปสุ่มแป๊บหนึ่งนะครับ สัตว์เลี้ยงเวล9นะครับมา เปิดไปเลยนะครับ โอเค ดอกกระหล่ำ เฮ้ยผมไม่ได้เปลี่ยนหรอ <laughs> เดี๋ยวดอกกระหล่ำออกมา32ก็เยอะละมาเดี๋ยวต่อไปเลยนะครับ ก็จะเป็นนี่เลย กระหล่ำหอมจิ๋วกระหล่ำดอกจิ๋วนะครับ น่าจะได้เวล9แล้วนี่ครับ มา เดี๋ยวคุกกี้เดี๋ยวเราเอา potion ยัดเอานะครับ ผมไม่ต้องเสียเพชรเลยเป็นไง <laughs> ไม่ต้องเสียเพชรเลยนะครับ มา โอเคนะครับ ไปได้เวล10นะครับ10เวล10 11 12โอเคเวล12นะครับคุกกี้แล้วก็จะเป็น สัตว์เลี้ยงเวล9โอเคเวล9ผมไม่อยากเอา potion ยัดเลยเสียดาย potion นะครับเดี๋ยวไปสุ่มอีกรอบหนึ่งเรามีไข่เกินนะครับ เป็นไข่แบบไข่พิเศษนะครับมา เดี๋ยวสุ่มไปก่อนแต่อัพแค่เวล9พอนะครับมา โอเค ได้มาชัวร์ๆ มานะครับมาเลย ชึด อัพเวล9โอเคเวล9 candy 5โอเคเราถือว่าพร้อมแล้วนะครับผมจะอัพแค่นี้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าผมจะเล่นตามตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเล่นตามตรงนี้ให้ผ่านเลยนะครับก็410ล้านนะครับซึ่งผมได้บอกนะว่า สับที่ผมไม่ค่อยอยากจะทำโหมดยากนะเพราะว่า1เลยนะครับใช้คุกกี้นะครับเยอะนะครับ เวล12เนี่ยมันเกือบตันแล้วนะอีก3เวลก็ max แล้วนะครับ คือมันใช้ทรัพยากรค่อนข้างจะเยอะคนที่เล่นแบบ challenge ระดับยากพอผ่านเนี่ยถือว่าไม่ใช่พอมีของละถือว่าแบบเริ่มพอมีของก็คือพอมีแหละแต่ก็ลงแบบว่ามันใช้ของเยอะกว่าโหมดปกติอะไรก็เลยไม่ค่อยอยากทำแต่หลายคนขอมาเดี๋ยวผมจะทำไว้ให้ทั้งโหมดยากแล้วก็โหมดง่ายนะครับเนาะโหมดปกติกับโหมดยากโอเคจะใช้คุกกี้12สัตว์เลี้ยง9นะครับสมบัติตามนี้ candy เวล5นะครับผมไปเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่า go go นะครับมา โอเคนะครับปึ๊บปึ๊บ เหมือนเราจะต้องเก็บนะครับรองเท้ากระโดดเนาะเก็บรองเท้ากระโดดไว้ใช้ช่วงที่สำคัญสำคัญนะครับมาเลย โอเคนะครับมา อุ้ยเรากระโดดพลาดเยลลี่ไปนิดนึงเสียดายจังเลย มันจะมีเยลลี่ผุดอะนะครับผมเรียกว่าเยลลี่ผุดได้ปะ <laughs> เนี่ยมันจะเป็นดอกไม้ผุดตรงเนี้ยทุกคนเสียดายนะครับเก็บไม่ค่อยได้นะครับ มาเลยจึ๊บ โอเคมาเลย เฮ้ยมันจะยากไหมอ่ะ <laughs> เพราะว่าผมก็เพิ่งจำโหมดยากครั้งแรกนะครับมาอัพตัวละครเล่นแบบสดๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมกระโดดรองเท้ากระโดดพยายามคงเหลือรองเท้าให้ได้2ชึบชึบมานี่เลยนะครับสวยนะครับ พยายามเก็บรองเท้ากระโดดไว้ให้ได้สัก2นะครับเพราะว่ามันจะได้แบบไม่เสียเวลาในการรอ cooldown skill นะครับ cooldown สมบัตินั่นเองนะครับ พยายามเหลือไว้สัก2ไว้นะครับถ้าเกิน3เนี่ยจะไม่ cooldown อ๋อเกือบละ เหมือนเราจะพลาดไปนิดนึงเลยอ่ะเป็นไรหรือเปล่าเป็นตี อ่ะนะครับ นิดนึงนิดนึงนะไม่เป็นไร อาจจะหายไปแต่ก็ น่าจะเก็บอย่างอื่นทดแทนได้หรือเปล่า โอเครองเท้าก็โดดเหลือ4อ่ะใช้ไปหน่อยนะครับปึ๊บ ใช้ให้เหลือ2ไว้นะครับใช้ตรงนี้ก็ได้ โอเคใช้ไปละ โอเคแต่เสียงเพลงด่านเพราะนะชอบอยู่เหมือนกัน <laughs> ชอบเสียงเพลงด่านนะเสียงเพลงด่านเพราะนะครับ โอเค นี่เลยนะครับรองเท้ากระโดดตรงเนี้ยนะครับที่เราเสียดายไปตอนคลิปหมดง่ายนะครับเก็บไม่ได้ <laughs> นี่เก็บได้เรียบร้อยแล้วเอารองเท้ากระโดดมามีแม่เหล็กจิ๋วนะครับระยะหนึ่ง ชิปโอเค นี่อีกนะครับปึ๊บปึ๊บโอเค มาเลยนะครับเก็บ เริ่มชินละ เพิ่ <laughs> งเล่นได้เกมแรกนะครับเริ่มชินละมา อุ้ย ชนนะฮะ <laughs> โอเคนะครับพลาดนะครับโอ้ไม่น่าบอกเริ่มชินนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ตรงนี้นะเพื่อไม่ให้คลิปมันเสียเวลาเดี๋ยวผมจะขอเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับแต่เดี๋ยวผมจะ fast forward มาตรงนั้นเลยจะได้ไม่เสียเวลากันนะครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับขอแก้มือใหม่ตั้งใจเล่นเลยจะเก็บให้ละเอียดกว่าเดิมอีกนะครับมาโอเคนะครับผมเล่นกันเป็น10กว่ารอบ <laughs> มาเอาใหม่นะครับมา ช่วงสุดท้ายมันคือ มันขาดคะแนนนิดหน่อยทุกคนขาดนิดนึงนะครับ มายากช่วงสุดท้ายนี่แหละนะครับจะขาดนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าสไลด์นะสไลด์ไปเก็บไปเลยนะครับตรงนี้นะผมเล่นมาเยอะแล้วผมกระโดดแล้วเก็บไม่ได้อะไรเลยนะครับ <laughs> แนะนำว่าเมื่อกี้ให้สไลด์นะครับแนะนำเลยว่าให้สไลด์นะครับ มาจุดนี้ เก็บรองเท้ากระโดดมานะครับแล้วก็กระโดดชึบชึบเลย มาเลยนะครับช่วงท้ายมาเลยมาเลย มาเลยนะครับได้รองเท้ากระโดดช่วงสุดท้ายพอดี โอเค นะครับขาดประมาณเรียบร้อยนะครับ412 ล้านนะครับก็คือผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยเป็นไง <laughs> นี่เลยนี่เลยนะครับช่วงสุดท้ายเนี่ยมันจะมีขวดเลือดเล็กนะครับผมแนะนำว่าไม่ต้องกระโดดเก็บนะเพราะว่าให้ skill พุ่งเนี่ยมันพุ่งไปเก็บเยลลี่ข้างบนนะครับเราจะได้ไม่ต้องกระโดดให้เสียเวลาแล้วก็ใช้รองเท้ากระโดดช่วงสุดท้ายไปก็จะ ผ่านพอดีนะครับซึ่งผมใช้เวลาเล่นเยอะมากเลยนะครับเยอะแบบเยอะมากเพราะว่า รองเท้าเนี่ยนะครับสำหรับรองเท้าเนี่ยนะครับรองเท้ากระโดดเนี่ยจำเป็นนะครับสำหรับโหมดเนี่ยถือว่าจำเป็นเลยนะครับอ๋อแต่อันนี้เขาใช้เป็นสมบัติตามหมีเพราะหมีมันเยอะนะครับก็ลองไปปรับเปลี่ยนกันดูนะครับก็โหมดยากก็ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะก็คือมันจะมีช่วงสุดท้ายเนี่ยที่ต้องเก็บเยลลี่ละเอียดนะครับก็คือรองเท้ากระโดดที่ผมเมื่อกี้เลยนะครับก็คือเก็บไว้แล้วก็คือเราไม่ต้องเก็บขวดเลือดเล็กอ่ะก็คือแบบให้มันตายไปเพื่อที่ skill ไข่มันจะได้พุ่งไปเก็บเยลลี่เยอะๆตรงเมื่อกี้นะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ